สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ Suppanuch จะชวนทำขนมงาทอดแบบไร้ไส้กันค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆค่ะ แล้วก็มาชมส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ อัตราส่วนผสมทั้งหมดจะเขียนไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมีเผือกนึ่งค่ะ แป้งมัน น้ำตาลทราย กะทิ เกลือ แล้วก็งานะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ก็จะใส่เผือกที่นึ่งสุกลงไปนะคะ เผือกนึ่งสุกจำนวน 125 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ส้อมนะคะ บดเผือกให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วเติมน้ำตาลทราย 50 กรัมลงไปค่ะ ตามด้วยกะทินะคะ จำนวน 20 กรัมค่ะ แล้วก็ใช้ส้อมนะคะ บดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมเกลือลงไปค่ะ เศษ 1/4 ช้อนชา จากนั้นนะคะ เราก็จะมีตัวช่วยค่ะ ก็จะใช้เป็นเครื่องบดละเอียดนะคะ บดลงไปให้ส่วนผสมทุกอย่างเนียนเข้าด้วยกันเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมเนียนดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทแป้งลงไปค่ะ จะใช้แป้งมัน 63 กรัมนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการนวดมือกันต่อค่ะ นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเทงาลงบนจานค่ะ เตรียมไว้สำหรับคลุกนะคะ ใช้งาเศษ 1/3 ของถ้วยค่ะ ค่ะ แป้งที่เราทำเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น 8 ก้อนค่ะ หรือใครที่ต้องการจะทำเป็นก้อนเล็กกว่านี้ หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้ตามต้องการนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็คลุกงาค่ะ ในการคลุกงานะคะ คลุกให้เต็มพื้นที่ทั้งหมดของทรงกลมเลยนะคะ ค่ะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทั้ง 8 ก้อนค่ะ เมื่อปั้นครบทั้ง 8 ก้อนแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการทอดค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ Suppanuch ได้วอร์มน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ด้วยไฟแรงค่ะ จากนั้นปรับไฟลงมาเป็นไฟปานกลางนะคะ เราจะใช้ตะเกียบในการเทสน้ำมันนะคะ ถ้ามีฟองอากาศขึ้นแสดงว่าน้ำมันมีความร้อนที่ได้ที่แล้ว แล้วก็จะค่อยๆใช้ตะแกรงนะคะ ตักตัวขนมลงทอดได้เลยค่ะ ตอนวางขนมลงทอดนะคะ กะระยะห่างให้ห่างกันสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อป้องกันการติดกันค่ะ หมั่นคนตัวขนมอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้ขนมไม่สัมผัสกับพื้นของก้นกระทะนะคะ ถ้าเกิดสัมผัสนานเกินไปตัวขนมอาจจะไหม้ก่อนสุกได้ค่ะ กดตัวขนมเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ เพื่อให้ขนมเป็นทรงกลมค่ะ กดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนขนมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทอง ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการทอดขนมทั้งหมดให้ครบค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ขนมงาทอดแบบไร้ไส้วันนี้ค่ะ เราจะประหยัดเวลาในการเตรียมไส้นะคะ ส่วนตัวขนมก็มีความหวานที่กำลังดีค่ะ มีความกรอบและมีกลิ่นหอมของงา แล้วก็ความหนึบจากเผือก ลองทำตามนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จัดจานเตรียมเสิร์ฟกันเลย แล้วก็จะมาชิมด้วยกันนะคะ กลิ่นของงานะคะ หอมมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ มีความหวานที่พอดีค่ะ ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็เติมน้ำตาลเพิ่มได้ ใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ทำตามได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ